ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันกับช่องกลางคนไม่ขาดแคนครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวนะครับ แคนราคา 400 บาทครับ สั่งมาจากลาซาด้านะครับ 400 นิดๆ นี่นะครับ กับค่าส่งก็สิประมาณ 430 หรือ 50 นี่แหละครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวเสียงสู่ฟังครับ ยาวครับ ลายน้อยครับผม ครับ จบลงไปแล้วครับ อันนี้แคนคีย์ A minor นะครับ ราคา 450 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ทั้งค่าส่งพร้อมครับ ครับ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย กะพบพ้อกันกับช่องหมอแคนกลางคนไม่ขาดแคนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ